ครับพี่น้องเอฟซี สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็พาพี่น้องมาเลาะทุ่งนา มาเบิ่งข้าว ข้าวฮอมสิพอเกี่ยว หลังจากเฮ็ดนาตั้งแต่เดือน 6 เดือน 7 เนาะครับเนาะ สำหรับข้าวดอแถวนี้ก็เกี่ยวไปได้ 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง ก็ได้พออยากพอกินอยู่ อันนี้ก็คือข้าวดอพี่น้อง ข้าวดอเกี่ยวแล้วแล้ว ตากแล้ว เก็บเมี้ยนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เหลือตั้งแต่ข้าวมะลิ 105 พี่น้อง เบิ่งข้าวมะลิ 105 งาม มันเป็นตาเอาบ่ เป็นตาได้แน่บ่ ปีนี้ ปีกายนี่ก็ถือว่าหมานพี่น้อง ปีกายนี่หมานครับ ได้ข้าว 200 กว่ากระสอบ นา 2 ไฮ่ นี่คันถึง 200 ก็คือสิโอเคอยู่ นี่ก็ข้าว 105 คือกันพี่น้อง แต่ว่าใส่ทางโน้น นี่ร่องหนึ่งก็ข้าว 105 กันพี่น้อง โอ้ กกไม้ล้ม ไคแน่แต่ว่ามันบ่ล้มใส่ไฮ่นาพี่น้อง บ่ล้มมาผาดกันแท้ เสียไว้แต่เฮ็ดฟืนหั่นล่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง นา 2 ไฮ่ ไฮ่เทิงกับไฮ่ใต้เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นข้าวมะลิ 105 ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด ก็ถือว่าเป็นฮวงดีอยู่พี่น้อง เป็นฮวงดีอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ สำหรับข้าวมะลิ 105 เฮ็ดนาซุมื้อน่ะบ่คือสมัยตะกี้พี่น้อง สมัยตะกี้นั่นก็ตกกล้าไถดำ เอาคนดำกว่าสิแล้วก็โดน คันเกี่ยวก็เอาคนเกี่ยว กว่าสิแล้วก็ โอ้ย ฮอดปีใหม่พุ้นพี่น้อง ซุมื้อนี่มันทันสมัยแล้ว ก็มีรถเกี่ยว มีรถเกี่ยวก็เกี่ยวแบบใส่กระสอบ ใส่คนตรง แล้วก็มีแบบชนิดอุ้ม ใส่รถอุ้มมา เคิ้นรถอุ้มเนาะครับเนาะ อุ้ม ใส่ได้เทื่อละตันหนึ่ง เอามาเทใส่รถ รถก็มารอถ้าเอาไปขายโลด ไปฮอดโรงสีก็เทเลย ดำเท สะดวกสบายพี่น้อง ชาวนาซุมื้อนี่ก็บ่ถือว่าลำบากลำบนปานใด บ่คือสมัยตะกี้ คุมื้อนี่เขาเอิ้นผู้จัดการนาพี่น้อง ผู้จัดการนา ผู้บางคนก็อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย โทรมาสั่ง สั่งรถสั่งจ้างเอาล่ะพี่น้อง ก็คือจ้างเอาล่ะ อันนี้กำลังสิพอแล้วเด้พี่น้อง กำลังสิพอเกี่ยวแล้ว ซึ่งรถก็นัดอยู่ประมาณสัปดาห์สิมา วันที่ 7 ที่ 8 นี่แหละพี่น้อง 7 8 พฤศจิกา ตอนนี้ละน้ำไปได้อาทิตย์ ได้ 7 มื้อเต็มๆ พี่น้อง ขี้ดินก็แห้งแล้ว ก็ถือว่าโอเค ก็สิพอดีกันเนาะพี่น้องเนาะ กับมื้อเกี่ยว ฮอดมื้อเกี่ยวทางมันคุมมันนั่นแน่ก็สิพอดีกับมันแห้ง ก็สิบ่ได้ลุยน้ำ ทีมงานรถก็สิบ่ได้ลำบากลำบนปานใด พาเบิ่งพี่น้อง เช้านี้ก็บักหอยกินพี่น้อง บักหอยเชอรี่ เพราะว่ามีทาง มีทางอยู่นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ฮวงข้าว ก็ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ ปีนี้ผ่าน เจ้าผมเลาะเบิ่งก็ถือว่าผ่าน บ่มีหญ้าพอเส้น มีตั้งแต่กอข้าวพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ฮวงข้าว ฮวงข้าวงามคัก พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว ดูพี่น้อง ฮวงข้าว มีแต่ฮวงใหญ่ๆ งามๆ โอ้ย แต่อ่อนซ้อนครับ ชาวนาเฮ็ดนาก็ความคาดหวังก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ข้าวงาม ข้าวเต็มเม็ดเต็มฮวง เต็มเม็ดเต็มหน่วย โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง มันก็เป็นความสุขของชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็แม่นว่าได้จัก 200 กว่ากระสอบคือปีกายนี่ก็สิไคแน่อยู่ อาทิตย์หน้านี่ครับ อาทิตย์หน้าประมาณวันที่ 7 ที่ 8 พฤศจิกา รถนัดสิมาเกี่ยวให้เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวก็สิเอาไปโรงสีเลย ผมก็สิเอาไปโรงสีเลย เพราะว่าตากบ่ไหวดอกผู้เดียว ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปก็สิหาแนวดีๆ หาแนวม่วนๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮา ตามเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อใหญ่จ๊อสพาม่วน อันใดม่วนอันใดมีความสุขก็สิหามาให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ